สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ พาไปดูนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในวังเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนผมเพื่อนเบิร์ดนะครับนี่เบิร์ดสวัสดีเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าทานข้าวอยู่นะครับ เพื่อนๆก็เพื่อนผมเขาเลี้ยงกุ้งอยู่เนี่ยนะครับ อยู่ เนี่ยในบ่อนี่นะครับ ที่ผมว่าจะพามาแข่งตกปลานะที่ผมว่าจะมีโปรเจกต์ว่าจะมาแข่งตกปลากันและเงินรางวัลสักสามร้อยอะไรเงี้ยสำหรับ ไม้แรกที่ขึ้นมาปลาไซส์สวยๆนะครับ แล้วก็มาย่างกินกันอะไรตามที่ผมคิดไว้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอคุยกับเพื่อนเบิร์ดผมก่อน เพราะว่าเพิ่งเจอกันไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายให้ดูครับผม มันมาทิ้งไว้แล้วเรามาตกปลาเรามาเจอเบ็ดที่มันมีเอ็นด้วยเราก็เอาหย่อนลงไปไอ้แฟงหย่อนไม้แรกหย่อนติดตรงนั้นเลยปากท่อ มันมีรูท่ออยู่ตรงเรือจอดอ่ะ พอหย่อนลงไปมันก็กินเลยเว้ยกินก็ขึ้นมาได้
ตัวใหญ่แล้วพี่
ก็สักสี่นิ้วอ่ะ เออมันก็ เอาแล้วมีมวย มีมวย นะครับ ธรรมชาติไหมครับเพื่อนๆข้างในนี้สวยนะครับไอ้เส้น เทียนทะเลเนี่ยนะครับ บ้านเรานะครับ ความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆเดี๋ยวไอ้บ่อตรงนั้นน่ะ รุ่นน้องผมมันเหมือนกับว่า จะทำเป็นใน เปิดให้มาตกปลานะครับ แต่ว่ายังคิดดูว่าจะเอายังไงนะครับ ก็เนี่ยเนี่ยนะครับ รุ่นน้องผมเขาจะเปิดให้ตกปลากันนะครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ น้องมันลงปลาไว้นานแล้วนะครับ ไม่เคยเปิดบ่อให้ใครมาตกเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับ เรื่องวันและเวลาที่น้องมันจะเปิดนะครับ แต่ปลาเนี่ยเพียบเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาทำงานครับผมเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวไอ้เรื่อง บ่อตกปลารุ่นน้องผมที่ว่าจะเปิดให้เข้ามาตกกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ